สวัสดีครับผม พ้อกับผมบ่าวโจอีกเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พ้อกันยามแลงครับผม กับบรรยากาศเย็นๆ หนาวๆ คือเก่าแล้วพี่น้อง เหมือนเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้ก็หน้าที่หลักครับผม เฮ็ดกับข้าวยามแลงนะครับเนาะ มื้อนี้ได้ปลาข่อมาตัวหนึ่งครับผม พอดีปลาข่อถืกรอบพ่อเฒ่าเนาะ เพิ่นเอามาให้นะครับ นี่บ่าวโจก็สิทอดกรอบเนาะพี่น้อง บ่มีหยังหลายครับผม เมนูมื้อนี้ง่ายๆ ครับผม ทอดปลาข่อนี่นะครับ เนาะ คั่วให้เรียบร้อยครับผม แล้วก็บั้ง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 นะ แล้วก็บ่าวโจใส่ซีอิ๊วขาวอย่างเดียวเนาะนะครับ บางคนว่าทอดปลานี่ ส่วนมากสิติดกระทะเด้พี่น้องเนาะ แต่บ่าวโจบอกเลยว่าบ่าวโจทอดนี่บ่มีติดครับเนาะ สูตรใดวะติ ใส่น้ำมันหลายๆ ครับผมเนาะ ใส่น้ำมันหลายๆ ก็น้ำมันต้องฮ้อนนะ น้ำมันฮ้อนๆ เลยจั่งใส่ปลาลงไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แต่นี่บ่าวโจก็บ่ถึงกับใส่หลายเนาะ นี่นะครับ ใส่ไปเพราะมันเครื่องท่วมเครื่องตัวปลานี่แหละครับเนาะ แต่จริงๆ ถ้าสิให้แบบตามสูตรอีหลีนี่ก็คือต้องแบบท่วมตัวปลาเลยพี่น้องเนาะ น้ำมันเนาะ แต่เฮาก็บ่ได้มีทุนหลายปานนั้นเนาะ เพราะส่วนมากทอดแล้วมันก็สิถิ่มเลยนะพี่น้องนะ น้ำมันทอดปลาเนาะ มันก็สิคาวๆ แหน่นะครับ นี่นะครับ ตั้งไฟให้ฮ้อนเนาะ ปิดฝาไว้ให้มันฮ้อนๆ เลย ฮ้อนแบบจนควันขึ้นเลยนะพี่น้องนะ นี่ครับ จากนั้นก็เอาคลุกๆ ซอสจักหน่อยเนาะ นี่ครับ เนาะ น้ำมันฮ้อนๆ ครับผม บ่มีติดครับ จั่งใดก็บ่ติด บ่ต้องชุบแป้งชุบหยัง นี่นะครับ เฮาใส่ลงไปเลย นี่นะ เห็นบ่ มันเลยกระทะครับ นี่ก็เอางอๆๆ ไว้จักหน่อยนะ กดไว้จักหน่อยนะครับ ให้โตมันถืกน้ำมันไปเลย นี่นะครับ ได้แล้วนะ ถิ่มไว้เลยครับผม บ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันครับผม นี่ จนกว่ามันสิเหลืองพุ้นล่ะพี่น้อง แล้วก็ปิ้นเลยพี่น้อง บาดนี้ ปิ้นอีกทางหนึ่งปั๊บ นี่ครับ บ่มีติดกระทะพี่น้อง นี่ทอดปลาแบบบ่าวโจนี่เนาะ นี่จริงๆ มันก็ต้องใส่ท่วมโตปลาเลยพี่น้องเนาะ นี่ระหว่างรอปลาสุกครับ เฮาก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มกันก่อนเลยนะครับ นี่น้ำจิ้มก็บ่มีหยังหลายครับเนาะ ง่ายๆ เลย สำหรับน้ำจิ้มบ่าวโจนะ หอมแดงครับผม ซอยไป แล้วแต่มักนะครับผม ถ้าผู้ใดอยากแบบกินหอมแดงไปนำก็ใส่หลายๆ ครับผมนะ แล้วก็พริกครับผม นี่พริกสดนะ พริกสด พริกเขียวได้เบิดครับ นี่ซอยไปแล้วแต่มักเนาะ อยากได้เผ็ดก็ใส่หลาย บ่มักเผ็ดก็ใส่จักสองหน่วยสามหน่วยก็ได้พี่น้อง นี่ หั่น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 ไปเลย บ่าวโจก็สิใส่หลายจักหน่อยเนาะ แล้วก็บักนาวครับผมเนาะ บักนาวบ่าวโจใส่หน่วยเดียวพอพี่น้อง นี่นะ เอาเม็ดมันออกก่อน นี่ เอาหน่วยเดียวพอนะครับ เพราะบ่าวโจมีน้ำบักนาวอยู่นะ สิใส่น้ำบักนาวผสมไปนำเนาะ หั่นทุกอย่างให้ครบแล้วก็ใส่ถ้วยไปเลยพี่น้อง นี่ใส่ถ้วยไป หลังจากนั้นเราก็มาปรุงกันเลยนะ แล้วบีบบักนาวใส่ก่อนเลยครับผม นี่ บักนาวหน่วยหนึ่งพอครับ อย่าใส่หลาย เปลืองเนาะ เฮามีน้ำบักนาวอยู่ เฮาใส่ แต่จะสิใส่บักนาวเบิดเลยก็ได้นะพี่น้อง แล้วก็น้ำปลาครับเนาะ นี่ แล้วก็น้ำตาลครับ เครื่องปรุงบ่มีหยังหลายครับ สำหรับบ่าวโจ้ น้ำบักนาวนิดหน่อย นี่ สมกันไปครับ กับนี่ครับ ขาดบ่ได้พ่อใหญ่ชูครับ นี่ แล้วก็คลุกเคล้าให้น้ำตาลมันละลายเนาะพี่น้องเนาะ นี่คลุกไปเรื่อย นี่ส่ำนี่แหละครับ น้ำจิ้มบ่าวโจ้นะ แล้วก็ชิมเบิ่งครับ มันขาดหยังเฮาก็เติมไปเนาะ อันนี้บ่าวโจ้ได้แล้วนะ บวกเปรี้ยวหวานนิดหน่อยนะครับ เฮ็ดน้ำจิ้มแล้วปลาก็สุกพอดีพี่น้อง นี่ครับ นี่สุกแล้ว ปลาก็โตบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง พอดีกินนี่แหละ ปลาค่อถ้าโตใหญ่หลายก็บ่แซ่บเด้อพี่น้อง ก้างมันแข็ง ก้างมันหลายเนาะ นี่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นเฮาก็ นี่สวยงามมากนะฮะ สุดยอดเลยนะครับ นี่เอาน้ำจิ้มมาราดเลย ง่ายๆ ครับผม จริงๆ บ่ราดก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะ บ่ราดก็ได้ครับ เฮาเฮ็ดใส่ถ้วยไปเลย แล้วก็เวลาเฮาสิกิน เฮาก็ค่อยตักน้ำจิ้มใส่เอานะ เวลาราดไปเลยบางทีปลามันสิบ่กรอบ นี่เรียบร้อยครับผม พู้นแม่บ้านเห็นเพิ่นก็เฮ็ดหน้ามูยูมูยูมาพู้นเด้เพิ่นน่ะ พู้น นี่
สุดเท่านั้น
สุดเท่านั้นพี่น้อง